สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทายทุกๆคนแหละค่ะที่ผ่านเข้ามาขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปคอมเมนต์ทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด เพิ่มขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ เมื่อคืนทุกคนก็คงจะได้เห็นเนาะไลฟ์สดของลุงนะคะพอดี มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้ดูเนาะมาดูเช้านี้นะคะ ก็ เชิญชวนทุกคนแหละค่ะ ร่วมกันทำบุญนะคะ ที่บ้านสรศรีเนาะนะคะ ใครมีกำลังหรือว่ามีทรัพย์ พร้อมที่จะทำบุญก็ร่วมบริจาคกันใช่ไหมคะ วันนี้เนาะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนนะคะ ที่ได้ร่วมกันนะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็มาเห็นตอนเย็นแล้วเนาะที่นี่ตอนตอนนี้ก็คือเป็นตอนเย็นของทางเมืองไทยแล้วเนาะ นะคะ ก็ วันก่อนนี้เห็นในโพสต์ของคุณ ไมค์นะคะ ของคุณไมค์เนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่ามันจะมีการ ร่วมทำบุญที่บ้านสรศรีที่ มายเลิฟ เจ พูดในคลิปก่อนโน้นเนาะนะคะ แล้วพอดี มายเลิฟ เจ พูดไปแล้วก็ลืมค่ะ ลืมแล้วก็มาเห็นเมื่อเช้านี่แหละที่ลุงเชิญชวนทุกคนแล้วก็ไปทำบุญกันใช่ไหมคะ ก็ทำบุญที่ บ้านสรศรีนั่นแหละค่ะเนาะตอนต่อไปก็คงจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนตามที่ลุงพูดเนาะใครมีกำลังก็ สนับสนุนกันไปแต่ต้อง รู้จักกำลังของเรานะคะ ทุกคนเราต้องรู้ว่ากำลังของเรามีมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราทำอะไรที่มันเกินกำลังนะคะ มันก็จะเป็นทุกข์กับเรานะคะ ถ้าใครที่ไม่มีนะคะ แล้วไปกู้หนี้ยืมสินมาทำบุญ อันนี้บอกเลยนะคะ ไม่ดีนะคะ อย่าทำ ถ้าเราไม่มีเราแค่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ เราก็จะได้บุญในส่วนนั้นนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปนะคะทำบุญทำอะไรต่างๆ เวลาพระสวดมนต์หรือใครเข้าไปทำบุญที่ไหนเราอนุโมทนาสาธุ ยกมือท่วมหัวเราก็ได้บุญเลยนะคะ ทุกคนก็นั่งสวดมนต์ภาวนาที่บ้านของเราเนาะเราก็จะได้บุญตามไปด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ดูที่กำลังของเราเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอย่าง อยู่ที่การกระทำของเรานะคะ เราทำบุญเราก็ได้บุญนั่นแหละค่ะ เราไม่มีเราก็สาธุบุญกับเขา อนุโมทนาสาธุเนี่ยเราก็ได้บุญกับเขานะคะ แต่อย่าไปทำอะไรที่มันเกินกำลังของเราเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็เป็นห่วงทุกคนแหละค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็ นะคะ ดูตัวเองอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ก็คือเราเป็นเป็นลูกหลานปู่ปริจิตนี่แหละค่ะ ก็คือเรา มายเลิฟ เจ ชื่นชอบ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็ร่วมร่วมสร้างพ่อปู่มาด้วยเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็ว่าเออเราอยากจะไปอยู่ที่จำปาดงนะในความคิดของ มายเลิฟ เจ เจ ก็คือที่บอกนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ เจ เคยเคยฝันเห็นปู่ปาริจิตว่าไปอยู่ในถ้ำนะเป็นบ้านหลังใหญ่เนี่ยแหละค่ะ พอมองเข้าไปในบ้านหลังใหญ่นะเป็นถ้ำนะคะแต่มีคนห่มขาวเต็มบ้านหลังนั้นไปหมดและบ้านหลังนั้นใหญ่มาก ที่ มายเลิฟ เจ เคยเล่าไปนั่นแหละค่ะว่าเราเดิน เราก็มองจากข้างบนมาข้างล่างตรงที่เราอยู่มันไกลมากแล้วก็มองจากข้างล่างไปข้างบนเนี่ย เราก็จะเห็นสองข้างทางเนี่ยที่ มายเลิฟ เจ เจ เดินไปนะก็จะเป็นปุยเมฆและน้ำที่เราเดินผืนน้ำไปเนี่ยเรามองไปใต้ที่ผืนน้ำที่เราเดินไปเนี่ย มันจะเป็นก้อนหินน่ะคือน้ำใสมากเห็นก้อนหินนั่นแหละค่ะที่ มายเลิฟ เจ เจ เล่าให้ฟัง มายเลิฟ เจ เจ ก็เลยนะคะ มีความศรัทธาในองค์พ่อปู่เนาะ ทีนี้ มายเลิฟ เจ ก็ได้ไปเห็นนะคะช่องของเอเฮียบอยเนาะ เออะไรนะเฮียบอยใช่ไหมนะคะที่อยู่จำปาดงเนี่ยที่ว่าขายหมูนั่นแหละค่ะประกาศ ไปเดินหาที่เนาะขายที่เป็นนายหน้าขายที่ว่างั้นเถอะ มายเลิฟ เจ ก็เลยไปติดต่อเนาะว่าเราอยากได้ที่สองแปลงนะคะแต่ว่าที่ตรงนั้นมันก็ยัง ยังทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นที่เป็นที่นาว่างั้นเถอะเป็นที่ปลูกมันสำปะหลังอะไรพวกนี้แหละค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ ก็ติดต่อไปก็อยากจะได้สองที่นะเห็นเห็นเขาบอกว่า คนไปซื้อเยอะแล้วตรงนั้นเนาะ มายเลิฟ เจ ก็เลยรอดูอยู่ค่ะเพราะว่า รอวางวางเงินมัดจำใช่ไหมคะอันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็เลยไม่รู้ว่าใครไปได้ตรงนั้นบ้างเนาะ นะคะใครไปมัดจำตรงนั้นไว้บ้างแล้วเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็อยากรู้เหมือนกันเนาะใครที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า ที่เข้าไปติดตามช่องนั้นนะแล้วใครที่วางเงินมัดจำแล้ว <laughs> นะคะก็ยินดีด้วยนะคะเพราะว่า เราก็อยากรู้เนาะว่ามีกี่คนบ้างแล้วอะที่ไปมัดจำตรงนั้นเนาะเพราะว่าตรงนั้นเห็นบอกว่ามีสิบสี่ไร่ใช่ไหมคะทุกคนมีสิบสี่ไร่ และก็จะมาซอยแบ่งๆขาย นะคะอันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็ ดูอยู่นะคะ ยังไม่ได้โอนเงินไปหรอกค่ะแต่ว่า กำลังศึกษาอยู่แล้วก็ดูอยู่ก็นัด เฮียบอยเขานั่นแหละค่ะว่า ประมาณสี่วัน สี่วันถึงจะโอนเงินไปได้เพราะว่า มายเลิฟ เจ โอนเข้าบัญชีที่เมืองไทยให้น้องสาวจัดการให้เนาะว่า เราจะ อยากจะได้ที่ตรงนี้นะนะคะเราต้องวางเงินมัดจำนะคะ คือสองไร่นี้ต้องวางเงินมัดจำแสนหนึ่งนะคะทุกคน แสนหนึ่งเขาบอกว่าไร่ละห้าพันโอ้ไร่ละห้าหมื่น ถ้าเอาสองไร่ก็แสนหนึ่ง มายเลิฟ เจ เจ ก็ต้องวางมัดจำแสนหนึ่งนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ว่า มายเลิฟ เจ เจ ยังไม่ได้วางมัดจำค่ะเพราะว่า มายเลิฟ เจ นะคะ ต้องโอนสี่วันมันถึงจะถึงเมืองไทยนะคะเพราะ มายเลิฟ เจ โอนทาง ธนาคารต่อธนาคารนะคะ ก็โอนจากธนาคารที่ฝรั่งเศสไปเข้าธนาคารของ มายเลิฟ เจ เจ ที่เมืองไทย ก็ให้น้องสาวดูแลให้ตรงนั้นนะคะ ก็ดูกันไปว่า จะเป็นยังไง ก็กำลังดูว่าปรับพื้นที่เป็นยังไงใช่ไหมคะ เพราะเราอยู่เมืองนอกเนี่ย เราก็อยากมีที่ทางทำมาหากินของเราอยู่เมืองไทยเป็นของตัวเองเนาะ เพราะ มายเลิฟ เจ เป็นครอบครัวที่ ยากจนนะคะ คือไม่มีที่ทางทำมาหากินเลย ทำงาน นะคะ ซื้อข้าวกินกันนะคะ คือซื้อข้าว มาให้ครอบครัวกินเนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีที่ทางทำมาหากินเลย พอมีโอกาสว่าเออถ้าเป็นสองไร่นี้ เราก็อยากจะมีไว้ทำมาหากินของเรา เวลาเมื่อ มายเลิฟ เจ เจ ไปอยู่เมืองไทย ก็จะได้ไปอยู่ใกล้องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ ความคิดของ มายเลิฟ เจ เป็นแบบนั้นนะคะ ก็คืออยากจะได้ที่ตรงนั้น คือมาทำงาน เรามาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย มาอยู่เมืองนอก มันไม่มีใครรวยทุกคนนะคะ มายเลิฟ เจ บอกเลย ครอบครัว มายเลิฟ เจ ไม่ได้รวยตามที่ มายเลิฟ เจ บอกนั่นแหละ ทำงานเก็บเงิน เก็บเงินนะคะ มาอยู่ที่นี่ยี่สิบ จะยี่สิบปีแล้วอะนะคะ ก็ยัง ยังไม่มีเงินเก็บพอที่จะซื้อที่ของตัวเอง ได้เลยนะคะ เนี่ย มายเลิฟ เจ เจ ก็เลยว่าเออถ้าสองที่เราก็พอมีกำลังอยู่ พอที่อยากจะซื้อ เพื่อว่าแก่ตัวมาเราจะได้ไปอยู่เวลาเราเกษียณเนาะนะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็เริ่มแก่ลงทุกวันทุกวันแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะ เราก็อยากไปอยู่เมืองไทยของเราในบั้นปลายชีวิตน่ะ ไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย มายเลิฟ เจ รักเมืองไทยของ มายเลิฟ เจ เจ เนาะ คือ มายเลิฟ เจ บอกเลยค่ะ ยืนยันเลย ไม่มีที่ไหนดีเท่าที่บ้านเกิดเมืองนอนของเราที่เมืองไทยนั่นแหละค่ะ ดีที่สุดค่ะ อาหารการกินนะคะ ทุกอย่าง รวมอยู่ในศูนย์กลางคือประเทศไทยนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ เจ เลยอยากจะมีที่ของตัวเองสักหน่อยละค่ะ เพื่อที่จะไป อยู่ที่นั่นเวลาเรามีที่ตรงนั้นแล้วปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่ เวลามีงานฉลององค์ปู่ มายเลิฟ เจ ก็จะได้ไปกราบไปไหว้ไปเจอเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ มีความคิดอย่างนั้นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าใครบ้างเนาะนะคะ ที่ไปซื้อที่ตรงนั้นและโอนเงินมัดจำเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ จะได้รู้เนาะนะคะ และ มายเลิฟ เจ ก็ นะคะ หวังว่า ขอพรปู่นั่นแหละค่ะ ถ้าที่ตรงนั้นมันจะเป็นของ มายเลิฟ ขอให้ มายเลิฟ ได้ นะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ มีความคิดเสมอว่าสิ่งไหนที่จะเป็นของเรา วันหนึ่งมันจะเป็นของเรา ถ้าสิ่งนั้นที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ของเรา ยังไงมันก็จะไม่ใช่ของเรานะคะ มายเลิฟ เจ เจ คิดอย่างนี้เสมอ ที่อะไรอะไรก็แล้วแต่หากมันจะเป็นของเราจะเข้ามาหาเราโดยที่นะคะ เราไม่ต้องวิ่งหาด้วยซ้ำไปนะคะ ก็รอดูค่ะว่าที่ตรงนั้นจะเป็นของ มายเลิฟ เจ เจ อย่างถูกต้องตามกฎหมายได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ขอองค์ปู่ค่ะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ อยากไปอยู่ตรงนั้น ถ้าที่ตรงไหน มายเลิฟ เจ เจ จะได้ จะเป็นของ มายเลิฟ เจ เจ ให้ปู่คัดสรรให้ นะคะ ให้ปู่คัดสรรให้ให้ได้ ถ้าตรงนั้นมันไม่ใช่ของ มายเลิฟ เจ เจ ก็ให้องค์ปู่คัดสรรออก อย่า อย่าให้ได้แค่นั้นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ ตั้งปฏิญาณขอพรกับปู่ องค์ปู่ปาริจิตแบบนี้นะคะ เรามารอลุ้นกันค่ะ ว่าสิ่งที่ มายเลิฟ เจ ขอพรองค์พ่อปู่ปาริจิต จะสมหวังไหม เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ทุกคนเนาะ มายเลิฟ เจ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่า มายเลิฟ เจ ขอพรแบบนี้กับองค์พ่อปู่ปาริจิต เราจะดูกันค่ะ ว่าที่ตรงนั้นมันจะเป็นของ มายเลิฟ เจ ไหม ถ้ามันจะเป็นของ มายเลิฟ เจ มายเลิฟ เจ ก็จะได้ในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ ขอ ถ้าสิ่งตรงนั้น ถ้าที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ของ มายเลิฟ เจ ปู่จะเป็นคนคัดสรรให้ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ขอจากปู่นะคะ ว่าถ้าตรงไหนมันจะเป็นของ มายเลิฟ เจ ให้ปู่คัดสรรให้หน่อย นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนเราเนาะ มายเลิฟ เจ เจ อยากบอกทุกคนแล้วค่ะ ทุกคนดิ้นรนเพื่อครอบครัวของตัวเองนั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ เจ รักในความซื่อสัตย์สุจริต ทุกอย่างต้องซื่อตรงค่ะ เราทำอะไรไว้ปัจจุบันนี้นะคะ โลกโซเชียล สามารถเข้าถึงได้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดหรือทำอะไรอยู่ ทุกอย่างที่เราทำออกมา ขุดคุยได้จากโซเชียล คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทำดีย่อมได้ดี ทำไม่ดีสิ่งไม่ดีจะมาหาตัวเราเองนั่นแหละค่ะ คลิปนี้ คลิปนี้ก็เลยเป็น ข้อคิดเตือนใจเนาะ เราทำความดีสิ่งดีที่เราทำจะปกป้องตัวเรา ถ้าเราคิดไม่ดี ทำอะไรไม่ดี ไม่ซื่อสัตย์ ไม่สุจริต สิ่งต่างๆที่เราทำจะถูกขุดคุย ในสิ่งนั้นออกมาให้คนรับรู้นะคะ แน่นอน ยืนยันได้เลย ในปัจจุบันโลกโซเชียลมันแรงมากนะคะ คิดอะไรไว้ ทำอะไรไว้ ทุกอย่างมันอยู่ในโลกโซเชียล ทุกคนจะรู้ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ